สวัสดีนักฟังที่รักค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่องนิยายรักอักษรามณี ช่องนิยายเพื่อความเพลิดเพลินและความสุขของนักฟัง ตอนนี้ทางช่องได้เปิดรับสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะคะ สำหรับแฟนนิยายที่สมัครสมาชิกรายเดือนเป็น VIP จะได้รับสิทธิพิเศษในการรับฟังคลิปนิยายของอักษรามณี ซึ่งสมาชิกเท่านั้นที่จะได้รับฟังก่อนใครอย่างต่อเนื่องค่ะ และคลิปนิยายสำหรับสมาชิกจะเริ่มเผยแพร่ให้ฟังกันได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ ทุกการสนับสนุนจะเป็นแรงผลักดันในการทำคลิปนิยายเพื่อความสุขของผู้ฟังทุกท่านค่ะ ตอนนี้มารับฟังนิยายกันได้เลยนะคะ ทัณฑ์เสน่หามาเฟีย มัสมินดันร่างกายใหญ่โตของเขาออกห่าง และชายหนุ่มก็มองเห็นชัดเจนว่า น้ำตาของหญิงสาวทะลักออกมาเหมือนทำนบพัง แต่สำหรับเขา มันก็เป็นแค่หนึ่งในหลายร้อยเล่มเกวียนของมารยาหญิง แค่สั่งสอนให้เธอรู้จักเจ็บปวดบ้างยังน้อยไป แต่เขาอยากให้มัสมินได้รับแผลทางใจกรีดลึกให้เจ็บจำไปจนวันตายนั้นเลยทีเดียว ฉันไม่ตกลงรับข้อเสนอของคุณนะ ฉันไม่ได้มีชีวิตอยู่อย่างผู้หญิง ที่เป็นโสเภณีอย่างที่คุณคิด ฉันเกลียดคุณริก เกลียดความใจร้ายใจดำของคุณ ถ้ารู้ว่าด้านมืดของคุณมันจะเลวร้ายได้ขนาดเนี้ย ฉันก็จะไม่ขอรักคุณเลย แม้แต่เสี้ยวความรู้สึกของฉัน เหรอ มิวซีอา หญิงสาวเจ็บร้าวไปหมด เมื่อลอเรนซ์หัวเราะออกมาราวกับคนบ้าคลั่ง ทว่าสำหรับเขาแล้ว มันเป็นเสียงหัวเราะเยาะเย้ยตัวเองด้วยความขมขื่นที่ก้องกังวาน ราวกับว่าอยากให้มันข้ามผืนน้ำไปอีกซีกโลกเลยทีเดียว คุณบ้าไปแล้วริก คุณคงอยากแก้แค้นฉันมาก ถ้าคุณฆ่าฉันให้ตายแล้วฝังฉันไว้ที่นี่ ก็จะไม่มีใครรู้เลย ลอเรนซ์หยุดหัวเราะก่อนกระตุกมุมปากเหยียดหยันในคำร้องขอของหญิงสาว เขาก้าวเข้าไปหาเธอ ในขณะที่ร่างแน่งน้อยก็ถอยไปจนชิดติดระเบียงบ้าน ผมไม่เอาชีวิตคุณหรอกมิวเซีย แต่ผมจะฝังวิญญาณของคุณไว้ที่นี่ กักขังหัวใจของผู้หญิง มากรักผู้ชายอย่างคุณ จนกว่าผมจะเห็นว่ามันไร้ค่า พอถึงเวลานั้นเราก็ต่างคนต่างไป เพราะคุณเองก็ชาชินอยู่แล้ว กับการที่ไม่ต้องผูกพันกับใครเป็นตัวเป็นตน เราต่างพร้อมที่จะหาความสุขจากกันและกัน ก็แค่สนุกชั่วคราว พอหมดเวลา อิสระก็จะเป็นของเรา ไม่ค่ะ มัสมินส่ายใบหน้า ใต้กรอบเรือนผมยาวเหยียดตรงสีน้ำตาลเข้มปลิวสะบัดตามสายลม สำหรับคุณอาจจะชาชินกับการเปลี่ยนคู่นอนได้บ่อยๆ แต่ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้น รักแรกของฉันมีไว้ให้ผู้ชายเพียงคนเดียว และตอนนี้เขาก็ได้ตายไปจากโลกของฉันแล้ว มีแต่ซาตานร้ายที่คอยแต่จะทำลายหัวใจคนอื่น ริกคะที่ฉันมาที่นี่ไม่ได้คิดแม้แต่จะต่อรองกับคุณ แต่ฉันขอปฏิเสธ ฉันทนไม่ได้ ถ้าจะต้องสนองสิ่งที่คุณต้องการจนพอใจ พอวันหนึ่งคุณก็จะไปจากฉัน ก็เหมือนที่คุณไปจากผมเสียดื้อๆนั่นแหละมิวซีอาได้สิ ถ้าคุณจะมาที่นี่เพื่อปฏิเสธข้อเสนอของผม เรามาวัดใจกันหน่อยเป็นไร พูดจบใบหน้าครามคมราวเทพบุตร ก็หันไปทางแนวหาดทราย ที่ทอดตัวยาวขนานไปกับผืนน้ำที่ดันเกลียวคลื่นซัดเข้ามาเป็นระลอก วัดใจ วัดใจอะไรคะริก ผมจะให้โอกาสคุณ วิ่งหนีไปตามหาดทรายนั่น แต่มีข้อแม้ว่า หนีผมให้พ้น ถ้าไม่พ้นชีวิตของคุณจะเป็นของผมทันที ดวงตากลมโตของหญิงสาวเบิกกว้าง ก่อนจะหันไปทางหาดทรายเบื้องล่างอย่างมีความหวังในทันใด เมื่อได้ยินข้อเสนอใหม่จากเขา ทว่านี่คือเกมการไล่ล่าที่มีอิสรภาพของเธอเป็นเดิมพัน หญิงสาวเม้มริมฝีปากเข้าหากัน ก่อนจะก้าวถอยหลัง และหันหน้ามุ่งลงไปตามทางที่ทอดตัวจรดพื้นทราย ขาเรียวงามภายใต้กางเกงรัดรูปแนบเนื้อ เคลื่อนไปอย่างว่องไว ตามฝีเท้าที่ย่ำลงบนความอ่อนนุ่มทว่าอบอุ่นของทรายขาวนวล เธอวิ่งไปข้างหน้าไม่คิดเหลียวหลังกลับไปมอง แต่ทว่าพื้นทรายหน่วงกำลังของหญิงสาว ให้วิ่งช้าลงในทุกขณะ เพราะร่างกายกำลังฝืนแรงเสียดทานในทุกย่างก้าวบนพื้น ที่รองรับรอยเท้าฝังลึก เธอต้องไปให้พ้นจากเขา แม้ความเหน็ดเหนื่อยโหมซัด และฉุดรั้งร่างกายในทุกนาที ที่เธอพาตัวเองออกห่างจากแสงไฟส่องถึงออกมาเรื่อยๆ และเรื่อยๆ กระทั่งหญิงสาวหยุดตัวเองลง และพักสูดเอาออกซิเจนเข้าไปเต็มปอด ขณะก้มลงเอามือจับเขาไว้อย่างเหนื่อยหอบ สักพัก มัสมินจึงค่อยๆยืดลำตัวขึ้น และหันกลับไปมองแสงไฟของบ้านริมหาด ที่เห็นดวงเล็กอยู่ลิบๆ นี่เธอวิ่งออกมาไกลขนาดนี้เชียวหรือนี่ นึกอีกทีก็สมเพชตัวเองเหลือจะเอ่ย ที่วิ่งหนีคนเคยรักหัวซุกหัวซุน เหมือนกวางวิ่งหนีเสือจนเหงื่อไหลท่วมตัว ต้องยกมือขึ้นปาดคราบน้ำบนหน้าตา ตามคิ้ว ก่อนผ่อนลมหายใจครั้งสุดท้าย และหันกลับไปที่ยังไม่เห็นจุดหมายว่าจะถึง โอ๊ย มัสมินรู้สึกว่าเธอชนเข้ากับอะไรบางอย่างเข้าอย่างจัง เมื่อเหลียวหลังทำท่าจะวิ่งต่อไป ริก คำอุทานเบาหวิว ราวกับสายลม กรีดจิกลงบนผิวเนื้อ หลุดออกมาจากริมฝีปากอิ่มสั่นระริก บนใบหน้าซีดขาวราวกับไร้เลือดเลี้ยง มัสมินเยือกเข้าไปถึงหัวใจ เมื่อดวงตากลมโตคู่งาม สะท้อนเงาของบุรุษ ผู้ยื่นข้อเสนอให้เธอเล่นเกมอำมหิตนี้ ผมลืมบอกคุณไปมิวเซีย ว่าผมเคยเป็นนักวิ่งของมหาวิทยาลัย ตอนที่อยู่ฮาร์วาร์ด เจ้าของเสียงทุ้มหนัก ยืนขบกรามใต้เงาจันเสี้ยวที่พาดผ่านใบหน้าครึ่งเครียด บนร่างสูงกำยำ ขณะย่างสามขุมเข้ามาหญิงสาว และเหยียดยิ้มอย่างผู้กำชัยชนะในเกมนี้ มัสมินหนาวเยือกและเดียวดายนัก เมฆทะมึนเคลื่อนตัวมาบดบังแสงจันทรามืดมิด ฟ้าสลัว ราวมฤตยูมาเยือน รอบกายมีเพียงหาดทรายและเกลียวน้ำ เหนือท้องทาราพเยอพยาบ เหมือนร่ายแสงเงินยวง มัสมินกลืนก้อนสะอื้นกลับเข้าไปในลำคอ ก่อนจะร้องขอความเห็นใจอย่างหมดรูป ริก ได้โปรดเถอะค่ะ ฉันแค่อยากจะบอกคุณว่าฉันไม่ได้มีความสุขเลยกับการตัดสินใจของตัวเอง ฉันรู้ดีว่าถึงฉันจะขอโทษ คุณก็คงไม่มีวันให้อภัยฉันอีกแล้ว คนเรามีทางเลือกเสมอมิวซิอา แต่เลือกแล้วต้องรับผิดชอบการเลือกของตัวเองเหมือนที่คุณต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของคุณ ถ้ามันจะเลวร้ายจนคุณแทบจะแบกรับมันไม่ได้ คุณก็ต้องทนรับแบบนี้ไง มาเฟียเลือดร้อน คว้าแขนมัสมินแล้วดึงตามไป ถึงโคนต้นไม้ริมหาด ที่เรือนกิ่งใบแผ่ขยายเป็นพุ่มเตี้ย เหนือพื้นทรายและโขดหินเล็กๆ อย่านะ ลอเรนซ์ คุณอย่าทำอะไรบ้าๆนะ ฉันจะร้องให้คนช่วย ร้องสิ มิวซิอา แต่เสียงของคุณจะดังพอให้คนอีกฝ่ายหนึ่งของเกาะเนี่ย เพราะที่นี่ไม่มีใครมีสิทธิ์เข้ามาถ้าไม่ได้รับอนุญาต แต่ผมแน่ใจว่าถ้าเกิดมีใครสักคนผ่านมา ได้ยินเสียงร้องของคุณตอนนี้ เขาคงไม่กล้าเข้ามาช่วย เพราะเขานึกว่าคุณร้องออกมา เพราะกำลังมีความสุขมากกว่าถูกทำร้ายต่างหาก คนบ้า หญิงสาวดิ้นรนปัดป้อง แต่มือที่เต็มไปด้วยบาดแผลช่วยอะไรเธอไม่ได้เสียแล้ว ตอนนี้เมื่อถูกผลักจนล้มลงไป นอนบนพื้นทรายที่เต็มไปด้วยไม้เลื้อยแผ่ใบ ราวกับโอบรับแผ่นหลังของหญิงสาว ขณะที่ร่างใหญ่โตทาบทับตามลงมา มัสมินหอบหายใจแรง เมื่อข้อมือทั้งสองถูกตรึงไว้เหนือศีรษะด้วยมือหนาใหญ่เพียงข้างเดียวของเขา ก่อนที่ชายหนุ่มจะใช้มืออีกข้าง ดึงสาบเสื้อเชิ้ตทั้งสองของหญิงสาวแยกออกจากกัน แม้ในความมืด เขาก็ยังเห็นความงดงามเต็มตึงของมัน หญิงสาวส่ายสะบัดใบหน้า หากก็ไม่พ้นถูกเขาบดขยี้ริมฝีปาก ทั้งคุกคาม จาบจ้วง แต่เธอกลับสำแดงความดึงดัน และไม่ยอมแพ้ ด้วยการเม้มปากตัวเองไว้แน่น ไม่ยอมให้เขาใช้ลิ้นของตัวเองล่วงล้ำเข้าไปข้างใน ลอเรนซ์ฉลาดพอจะรู้ว่าร่างกายที่เขาบดเบียดรุนแรงนั้น ไม่ว่าจะอย่างไร ย่อมพ่ายแพ้แก่คลื่นปรารถนา และแรงผลักดันมหาศาลของความเป็นหญิง เมื่อถึงที่สุดแล้วก็ต้องศิโรราบต่อเพศตรงข้ามอยู่ดี เมื่อเห็นว่าเธอยังต่อต้านไม่ยอมเปิดริมฝีปากให้เขา ใบหน้าหล่อเหลาจึงเลื่อนมาอยู่ที่ลำคอระหง เขาฝังจมูกโด่งและริมฝีปากอุ่น ซับความหอมหวานรันจวนด้วยการขบเม้มรุนแรง จนมัสมินเผลออ้าปากส่งเสียงออกมา เธอไม่อยากให้เขาทำแบบนี้ ลากตัวเธอมาที่นี่บนพื้นทราย เพื่อกระทำตามใจอย่างที่เขาประกาศกร้าว ให้เธอจำนนต่อการเป็นโสเภณีของเขาในครั้งแรก ช่างเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวด ลอเรนซ์หมดความเสน่หาในตัวเธอ และเธอก็หมดสิ้นเรี่ยวแรงที่จะต่อกรกับเขา น้ำตาหยดแล้วหยดเล่าหลั่งรินปลอบประโลมหัวใจที่สำเนียกได้เพียงความหิวกระหายครอบงำสัญชาตญาณดิบเถื่อนของบุรุษผู้ปรารถนาได้ครอบครองร่างกายของผู้พ่ายแพ้เท่านั้น ริก ปล่อยฉัน ปล่อย มิวเซีย ผมอยากจะรู้นักว่าคุณจะปฏิเสธผมได้อีกนานแค่ไหน แต่ผมแน่ใจว่าคุณไม่มีทางยื้อตัวเองไว้ได้นาน ผมจะทำให้คุณร้องขอผม อีกครั้งและอีกหลายๆ ครั้งเลย เจ้าของใบหน้าคล้ำคมฉวยจังหวะที่เธอพลั้งเผลอ ประกบริมฝีปากกับริมฝีปากอ่อนนุ่มจนแน่น ริมฝีปากได้รูปกำลังรอคอยเวลากลืนความหวานฉ่ำอย่างลึกล้ำจนแทบจะกินเธอได้หมดทั้งตัว ริก ไม่นะ มัสมินยังคงไม่ยอมแพ้กับแรงปรารถนาที่เร้นกายลึกอยู่ในใจกลางของหญิงสาว ยิ่งเขาบดเบียดกับตัวเธอแนบแน่นมากเท่าใด ความฝันที่แอบซ่อนในหลืบลึก กลับจะยิ่งทำลายแรงต้านให้สูญสลายหายไปมากขึ้นเท่านั้น หญิงสาวแอ่นร่างขึ้น หวังที่จะดันร่างหนาให้หลุดพ้นไปสักที หากก็ลืมไปว่า ริมฝีปากอิ่มเย้ายวน ถูกเขาครอบครองราวกับเป็นเจ้าของไม่ยอมปล่อยวางง่ายๆ เธอไม่ยอมตอบสนองในครั้งแรก ทว่าสัมผัสอันฉ่ำหวานและชำนาญของหนุ่มอิตาเลียนทำให้เธอเคลิ้มและคิดถึงจูบแบบฝรั่งเศสขึ้นมาทีละน้อย จากความรู้สึกที่ไม่อาจสำเนียกได้ในความรันจวนใจ กลับกลายเป็นเธอที่เริ่มตอบสนองเขา ลอเรนซ์ถึงกับถอนหายใจ เมื่อแม่สาวจอมพยศเริ่มทำให้ร่างกายของเขาตื่นเต้นขึ้นมา ชายหนุ่มอาจยังลังเล แต่ก็แน่ใจในอะไรบางอย่าง ว่าสายใยที่ยังร้อยรัดผูกพันใช่จะตัดขาดให้ได้ง่ายๆ แต่แล้วเมื่ออีกความรู้สึกกระตุ้นเตือนว่าอย่าได้เผลอไผล มัสมินก็แค่ผู้หญิงมากรัก และอาจไม่เคยว่างเว้นจากผู้ชาย หุ้นส่วนใหญ่ของเซลิโนจึงหลงลืมบทจูบหนัก จนหญิงสาวสะดุ้งสุดตัวด้วยความเจ็บปวด ริก หยุดสักทีเถอะค่ะ หยุดสักที เธอจะทำอะไรได้มากไปกว่านี้ นอกจากวอนขออย่างสิ้นหวัง เมื่อไม่อาจตอบโต้เขาได้ดังคิด ลอเรนซ์ตัวโตกว่าเธอมาก หนำซ้ำเขายังปิดช่องทางหลีกหนี ด้วยการตรึงข้อมือของเธอทั้งสองไว้เหนือศีรษะ แล้วร่างเล็กก็แทบเขยื้อนไม่ได้ เพราะถูกเขาทาบทับอยู่ จนแผ่นหลังแนบติดกับพื้นทราย เนื้อกายสาวสะพรั่ง เต็มไปด้วยความเผาร้อนราดรสไม่ต่างจากเนยแข็งที่กำลังถูกหลอมละลาย ทำไมต้องบอกให้ผมหยุดมิวซิอา คุณชอบเรื่องสนุกแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าผมจะสู้ผู้ชายที่คุณเคยผ่านมาได้หรือเปล่า น้ำเสียงเยาะหยันและประกายตา แปรเปลี่ยนจากความชิงชังเป็นปรารถนา เหมือนดาบคมทะลวงความรักของหญิงสาวหลากรานไม่มีชิ้นดี ตอนนี้เธอก็ไม่ต่างจากโสเภณีที่เขาพยายามยัดเยียดความเป็นหญิงมากรัก ยิ่งกว่าตราบาปประทับลงบนความเป็นเธอ หากลอเรนซ์จะรู้สักนิดว่า คนที่เขาใช้กำลังบีบบังคับ ไม่เคยแม้แต่จะอวดความงามให้ใครได้เห็น หากเขาจะรู้สักนิดว่าที่เธอสั่นสะท้านไปทั่วตัวนั้น ก็ด้วยพรั่นใจต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งเธอไม่เคยผ่านพบมันมาก่อนในชีวิต เนิ่นนานที่ชายหนุ่ม ลากไล้ริมฝีปากไปทั่วใบหน้าแสนหวาน ผ่อนจากความรุนแรงดังพายุคุ้มคลั่ง กลายเป็นบางเบาดุจสายลมไหว บนปลายไม้ลู่เอน ทัณฑ์เสน่หามาเฟีย บทที่ 5 นุ่นยังไม่มาอีกเหรอคะ พี่นุสบา พัชชุลีเอ่ยถามผู้จัดการห้องอาหารในทันทีที่มาถึงโรงแรม ยามสนธยาโรยตัวโอบล้อมทั่วเซลิโน อ๋อค่ะ ก็เห็นบอกพี่ว่าจะลาสัก 2-3 วันค่ะคุณลี คุณลีไม่เจอนุ่นบ้างเหรอคะ นุสบาถามกลับไปยังร่างระหงของสาวผมยาวเหยียดตรงดำขลับ ในชุดกระโปรงผ้าไหมสีนวลตา พัชชุลีส่ายหน้าไปมาก่อนตอบ ลีพักอยู่คนละแห่งกับนุ่นนะคะ ก็เลยไม่ได้พบกัน โทรไปหาก็ไม่รับสาย แต่เมื่อวานลีพบเขาเหมือนจะรีบร้อนไปไหนก็ไม่ทราบนะคะ หญิงสาวเปรยขึ้นเหมือนไม่ได้สนใจคำพูดของตัวเอง ทว่าผู้ฟังกลับมีสีหน้าแปลกเปลี่ยน นุสบาได้แต่เก็บงำสาเหตุที่ทำให้มัสมินต้องรีบร้อนออกไป ก่อนยิ้มกลบเกลื่อน เพราะคิดว่าปัญหาภายในพัชชุลีอาจไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น คุณลีนี่สนิทกับคุณนุ่นไม่ใช่เหรอคะ บางทีถ้าเธอมีปัญหาอาจจะปรึกษาคุณลีก็ได้ ไม่หรอกค่ะ พัชชุลียักไหล่และทำให้นุสบาเลิกคิ้วน้อยๆกับท่าทีซึ่งดูไม่ยี่หระนั้น ลีกับนุ่นน่ะเคยเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็จริง แต่เราก็ไม่ได้สนิทกันถึงขนาดจะคุยกันได้ทุกเรื่องหรอกนะคะ บางครั้งเนี่ยเขาออกจะเป็นคนเก็บกดด้วยซ้ำไป คะ ว่าไงนะคะ เก็บกด นุสบาทำหน้ากังขา แต่ไม่ทันที่พัชชุลีจะกล่าวว่าอะไรต่อ สายตาคมคู่นั้นก็เห็นหลังไวๆของใครคนหนึ่ง ผ่านไปทางด้านหน้าห้องอาหาร พี่นุชบาคะลีขอตัวสักครู่นะคะขอไปทำธุระแป๊บนึงค่ะ ว่าแล้วก็เดินอาดอาดออกไปทิ้งไว้ผู้จัดการสาวนิ่งมองก่อนจะหันกลับไปสนใจความเรียบร้อยภายในห้องอาหารต่อ พัชชุลีเดินหักออกมาจากสถานที่ที่แขกมารับประทานอาหารพลางชะเง้อมองตามทางเดินซึ่งตัดเลียบไปตามริมหาดกระทั่งเธอเห็นร่างสูงใหญ่ของใครคนหนึ่งในชุดเสื้อสเวตเตอร์คอเต่าผ้าแคชเมียร์และกางเกงเดนิมสีดำ สวมรองเท้าหนังสีน้ำตาลเป็นมันเงาขณะกำลังยืนมองโคมทองเคลื่อนต่ำแตะเส้นที่ขอบฟ้าและน้ำทะเลบรรจบกันท่ามกลางแสงสีอำพันทาบทอ สวัสดีค่ะคุณลอเรนซ์ ร่างระหงก้าวเข้าไปหยุดใกล้ๆหลังจากรวบรวมกำลังใจทักทายหุ้นส่วนใหญ่ของเซลิโน พัชชุลีแทบกลั้นหายใจเมื่อใบหน้าหล่อเหลาคมคายของบุรุษรูปร่างทั้งสูงทั้งใหญ่หันมายังเธอซึ่งยืนยิ้มอยู่ก่อนแล้ว สวัสดีครับคุณ พัชชุลีค่ะเรียกลีเฉยๆก็ได้ค่ะคุณลอเรนซ์ ชายหนุ่มขับรอยยิ้มอบอุ่นยิ่งทำให้เจ้าของผิวสีแทนส่องประกายดูราวเทพบุตรจำแลงในยามเย็นย่ำ พัชชุลีใจเต้นระส่ำเธอเพิ่งเห็นบุรุษทรงอำนาจของเซลิโนชัดเจนก็วันนี้ แล้วเขา จะเห็นเธอบ้างหรือเปล่าในสายตา ครับมิสลี คือว่าลีเห็นคุณลอเรนซ์มายืนตรงนี้คนเดียวก็เลยแวะมาทักทายนะคะแต่คุณคงจำลีไม่ได้กระมังคะเพราะลีน่ะเล่นไวโอลินให้แขกฟังในห้องอาหารนะคะลอเรนซ์ยิ้มกว้างอวดฟันขาวสะอาดให้เธออีกครั้งและสิ่งที่ทำให้เธอเผลอไผลจ้องเขาโดยไม่รู้ตัว คือดวงตาสีฟ้าน้ำทะเลทว่าสาดประกายเจิดจรัสสีเขียวมรกตใต้ปื้นคิ้วหนาและเรือนผมสีน้ำตาลเข้มเหลือบทองแดงบนใบหน้าคล้ำเข้ม จำได้ครับ ผมจำมิสลีได้เพราะว่าคุณเล่นไวโอลินหลังจากมิวซี มัสมินนะครับ ชายหนุ่มเกือบจะหลุดเอ่ยชื่อที่เขาเรียกมัสมินจนติดปากตั้งแต่เริ่มรู้จักกัน หากก็ไม่มีอะไรที่ทำให้พัชชุลีทันได้จับสังเกตความผิดปกติ แหมคุณลอเรนซ์คงจะจำนุ่นได้คนเดียวละสินะคะเลยทำให้ลืมคนอื่นไปเลยก็นุ่นน่ะเขาเสน่ห์แรงแขกที่นี่พากันติดใจเขาหลายคนเลยล่ะค่ะถึงขนาดอยากทำความรู้จักก็มีนะคะลอเรนซ์เผลอขมวดคิ้วเมื่อพัชชุลีกล่าวถึงมัสมินด้วยถ้อยคำที่จุดความร้อนในความรู้สึกของเขา และท่าทีเช่นนั้นเองคู่สนทนาจึงแน่ใจว่าบุรุษตรงหน้าต้องมีอะไรพิเศษกับเพื่อนของเธอเป็นแน่แท้ เมื่อเป็นดังที่คิดหญิงสาวก็ไม่ลืมสำทับซ้ำลงไปอีกว่า นุ่นน่ะเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะค่ะ คุณลอเรนซ์ ลีรู้ดีค่ะ เพราะว่าลีสนิทกับเขา เขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ เรียกว่าหวานเสน่ห์ก็ได้นะคะ ก็เป็นธรรมดาของคนสวย เล่นดนตรีเก่ง แต่เสียก็ตรงที่ชอบควงผู้ชายหลายคน โอ๊ย ตายจริง ขอโทษทีนะคะ ลีพูดอะไรมากไปก็ต้องขอโทษด้วย ถ้ามันจะทำให้คุณลอเรนซ์รู้สึกรำคาญหัวใจ
ไม่เป็นไรหรอกครับ มิสลี คุณไม่ได้ทำให้ผมรำคาญอะไร แต่ว่าตอนนี้ผมคงต้องขอตัวก่อน คืนนี้คงไม่ได้ฟังเสียงไวโอลินของคุณ ขอบคุณมากครับ มิสลี ที่มาคุยเป็นเพื่อน
ค่ะ คุณลอเรนซ์ พัชชุลียังคงยิ้มกว้าง ขณะมองตามร่างสูงที่ยิ้มให้เธอ ก่อนเดินจากไป ในยามแสงสุดท้ายจากท้องฟ้า ลาลับหาย หญิงสาวถอนใจออกมา และคิดว่าตัวเองช่างร้ายนัก ที่พยายามใส่ไฟเพื่อนที่รู้จักสนิทสนมกันอย่างมัสมิน แต่จะทำยังไงได้ ก็ในเมื่อเธอชอบผู้ชายคนนี้ขึ้นมาเสียแล้ว ก็แค่ทำให้เขาหันมาสนใจเธอบ้าง ก็จะเป็นไรไป
คุณลี
พัชชุลีสะดุ้งเล็กน้อยเพราะมัวแต่เหม่อลอยมองผู้ที่จากไปแล้ว เจ้าของเสียงทุ้มนุ่มเดินเข้ามาพอดี ที่คนถูกเรียกหันกลับไป อ๋อ คุณคริสโตฟ รอยยิ้มอ่อนหวานระบายบนใบหน้าของหญิงสาว เมื่อเห็นว่าเขาไม่ใช่ใคร แต่เป็นคริสโตฟ บลันต์ ชายวัยกลางคนเจ้าของธุรกิจส่งออกอัญมณีอันลือชื่อระดับประเทศของเยอรมัน
ผมคิดว่าวันนี้จะไม่ได้พบกับนักไวโอลินสาวสวยของเซลิโนเสียแล้วสิ
เอ๊ะ คุณคริสโตฟเนี่ยพูดเหมือนตั้งใจจะธุระอะไรกับลีนะคะเนี่ย ชายชาวเยอรมันยิ้มกริ่มกับคำพูดของอีกฝ่าย พัชชุลีรู้ดีว่าผู้ชายที่มีประกายตาวิบวับผู้นี้ไม่ธรรมดา เขามีครอบครัวเป็นตัวเป็นตน แต่ยังชอบเก็บเบี้ยบ้ายรายทางอยู่เป็นนิสัย
แม้คุณลีนี่ก็ช่างรู้ใจ ผมแค่ไม่เห็นคุณมัสมินมาเล่นไวโอลิน ก็เลยรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปน่ะ
พูดแบบนี้ลีน้อยใจนะคะคุณคริสโตฟ ว่าแต่อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนลีหรือเปล่าคะ เพราะตอนนี้นุ่นลางาน ลีก็ยังไม่ได้พบเขาเลย พัชชุลีแซงกระเงากระงอด ทว่ากลับส่ง